สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนามและชาวอาเซียน หลังทีมชาติโอมาน เอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สาม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติโอมาน เอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สาม จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันก่อนเลยนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกกล่าวว่า อันที่จริงในนัดนี้เวียดนามก็เล่นดีนะ แต่ เอ เอฟ ซี มีการทุจริตอย่างแน่นอน มีเพียงทางเดียวที่จะสามารถเอาชนะทีมจากตะวันออกกลางได้นั่นก็คือจะต้องเก่งเหมือนกับเกาหลีใต้หรือไม่ก็ออสเตรเลีย ส่วนทีมที่ไม่ใช่ชาติตะวันออกกลางอื่นๆ ถือว่าไม่มีโอกาสเลย มุมมองท่านต่อมาครับ รอบคัดเลือกรอบที่สาม มีระดับที่อยู่เหนือเกินไปสำหรับทุกทีมในอาเซียน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พวกเรายอมรับในผลการแข่งขัน แต่เอาจริงๆเลยนะ พอดูการเช็ค วี เอ อาร์ ของกรรมการ ตอนที่เวียดนามยิงประตูได้ พวกเขาเช็คอย่างละเอียดมากๆแต่พอโอมานได้ประตูที่สอง เขาไม่แม้แต่จะเดินออกไปจากสนาม เพื่อไปดูว่ามันมีการฟาวล์เกิดขึ้นหรือไม่ แต่นี่มันคือฟุตบอล พวกเราจะโฟกัสในนัดถัดไปที่จะพบกับญี่ปุ่น ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เวียดนามกำลังตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับไทยในปี สองพันสิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบที่สาม มันอยู่ในระดับที่เหนือกว่าทุกทีมในอาเซียน ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า เยี่ยมมาก วี เอ อาร์ เยี่ยมมากกรรมการ คอมเมนต์ถัดมาครับ ผมไม่เคยดูเกมไหนที่น่าตื่นเต้นเท่ากับเกมนี้เลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ไม่เป็นไรนะ พวกเรายังคงเป็นราชาแห่งอาเซียน มุมมองท่านต่อมาครับ นอกจากจะต้องเล่นกับโอมานแล้ว ยังต้องเล่นกับกรรมการอีก ยังไงเวียดนามก็แพ้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่าโอมานมีผู้เล่น สิบสอง คนเหรอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ อย่างน้อยไทย ในวงเล็บปี สองพันสิบแปด และเวียดนาม ก็ได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับอาเซียน เนื่องจากพวกเขาผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สาม ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงก็ตาม มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ไม่ว่าโค้ชปาร์คและทีมชาติเวียดนามจะแพ้หรือชนะ ฉันก็จะยังคงรักคุณและทีมชาติเวียดนามหมดหัวใจ คอมเมนต์ท่านมาครับ ทำไมกัมพูชาถึงแสดงความยินดีกับโอมาน พวกเราคือชาวอาเซียน พวกเราเป็นหนึ่งเดียว พวกเราต้องสนับสนุนซึ่งกันและกัน เพื่ออนาคตของฟุตบอลอาเซียน ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า เวียดนามเล่นดีกว่าแต่โชคไม่ดีเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ความไม่ยุติธรรมเคยเกิดขึ้นกับประเทศไทย มาตอนนี้ถึงตาของเวียดนามบ้างแล้ว และอาจจะเกิดขึ้นกับทีมอาเซียนอื่นๆได้อีกในอนาคต พวกเราต้องส่งเสียงต่อต้านปัญหานี้ไปด้วยกัน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า วี เอ อาร์ เท่ากับ Vietnamese are rejected หรือเวียดนามถูกปฏิเสธ ถ้าพวกคุณต้องการใช้งานมัน พวกคุณต้องมีเงิน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผู้เล่น สิบเอ็ด คนของเวียดนาม พบกับผู้เล่น สิบห้า คนของโอมาน เพราะว่าโอมานมีน้ำมันและจ่ายเงินให้ ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่าจำเป็นต้องเช็คกรรมการแทนที่การเช็ค วี เอ อาร์ คอมเมนต์ท่านมาครับ โอมานสกปรกและน่าละอาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า กัมพูชาชนะกวม แต่ก็เอามาเปรียบเทียบกับเวียดนามอย่างภาคภูมิใจ มีใครรู้บ้างว่าเมื่อไหร่ประเทศเพื่อนบ้านของพวกเราจะพัฒนาขึ้น มุมมองท่านต่อมาครับ ค่อนข้างเศร้า แต่ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมของพวกเรา ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า กรรมการคือผู้เล่นที่ดีที่สุดของโอมาน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าทีมของคุณมักจะมีผู้เล่น สิบสอง คน มันก็ถือว่าเป็นงานยากของเวียดนามเรา มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ฉันรู้ว่าพวกคุณกำลังหัวเราะเยาะ แต่นี่มันคือเวทีระดับท็อปของเอเชียแล้ว พวกเราไม่มีชุดที่แข็งแกร่งไปกว่านี้แล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ ขอแสดงความนับถือชาวอาเซียน ยกเว้นเพื่อนบ้านกัมพูชาที่น่ารำคาญ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า กลับบ้านเถอะ เล่นไปก็ไม่มีประโยชน์ คงไม่มีคะแนนแน่นอน มุมมองท่านต่อมาครับ การเล่นของโอมานมันไม่แฟร์เอามากๆ ต้องได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า แคมพูไชน่าเอาชนะกวมได้ ยังกับคิดว่าตัวเองเอาชนะคู่ต่อสู้ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกได้ ถึงแม้ว่าพวกเราจะแพ้ แต่ก็ยังคงเป็นหนึ่งใน สิบสอง ทีมที่ดีที่สุดในเอเชีย ช่างน่าละอายกับพฤติกรรมของพวกคุณจริงๆ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังโอมาน เอาชนะเวียดนามไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ สาม กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ผมรู้สึกสงสัยเกี่ยวกับกรรมการอย่างมาก เขาพยายามอย่างหนักที่จะปฏิเสธการได้ประตูอย่างชัดเจนของเวียดนาม ประตูที่สองของโอมานที่ได้จุดโทษมันดูตลกจริงๆ บางทีฟุตบอลก็ต้องการโชค พวกคุณสมควรที่จะได้ผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้ เป็นเกมที่ดีเลยนะ เวียดนาม จากมาเลเซีย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ พยายามต่อไปจนถึงนัดสุดท้ายเลยนะเวียดนามและโอมาน เอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้ทุกทีม แต่ทีมที่จะผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกในท้ายที่สุด ได้แก่ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และอิหร่าน คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า ขอบคุณนะโอมานจากกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ เยี่ยมมาก รักษาความสงบเอาไว้นะ ดี เอ็น เอ ของพวกเรายังคงอยู่ในอาเซียน คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวไทยกล่าวว่า จงก้าวต่อไปนะ เวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ อย่างน้อยก็ต้องเสมอให้ได้สองนัด เหมือนกับทีมไทยในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ถ้าไม่อย่างนั้น เวียดนามก็จะยังคงไม่ดีพอที่จะแซงหน้าประเทศไทยกลายเป็นทีมที่ดีที่สุดในอาเซียน มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า เยี่ยมมากโอมาน จากกัมพูชา คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวไทยครับ พวกคุณทำได้ดีแล้ว สู้ต่อไปนะเวียดนาม หวังว่าพวกคุณจะรู้สึกเหมือนกับตอนที่พวกเรารู้สึกเมื่อพบกับชาติจากอาหรับ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า ผมได้ดูการแข่งขันในนัดนี้แล้ว รู้สึกผิดหวังกับกรรมการ เวียดนามมีฟอร์มการเล่นที่ดีแล้ว ขอสนับสนุนจากกัมพูชา มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ แม้ว่าเวียดนามจะแพ้ให้กับโอมาน แต่รูปเกมของเวียดนามถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า โชคดีนะโอมาน จากกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ เวียดนามคือทีมที่ง่ายดาย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า ในเกมนี้เวียดนามก็ยังคงพ่ายแพ้ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ผมได้ดูการแข่งขันในนัดนี้นะ ในวงเล็บ แต่ไม่เต็มเกม ในความคิดของผมแล้ว กรรมการดูจะไม่ค่อยแฟร์กับเวียดนามเท่าไหร่ น่าเศร้ากับเวียดนามจริงๆ แต่สำหรับเรื่องของการครองบอลและทีมที่น่าสนใจ ผมคิดว่าโอมานดีกว่าเวียดนาม สำหรับผมแล้ว ถ้ากรรมการไม่เข้าข้างโอมานแบบนั้น เวียดนามก็อาจจะแพ้แค่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็เสมอ เนื่องจากโอมานเล่นได้ดี และเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่ก็เชียร์เวียดนามอยู่นะ พวกคุณทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนมาถึงตอนนี้ เก่งมากเลย ด้วยรักจากอินโดนีเซีย และความคิดเห็นท่านสุดท้ายเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า กัมพูชา สองหนึ่ง กวม โอมาน สามหนึ่ง เวียดนาม นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติโอมาน เอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สาม หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ